เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผมนะวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมาสอนสร้างฟาร์มสาหร่ายอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมนะก็ นะผมอยากให้ผมสร้างอะไรก็ขอมาได้เลยนะครับผมทำให้ได้นะครับผมเกี่ยวกับ Minecraft เนี่ยอยากให้ผมทำอะไรเล่นอะไรบอกมาได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจัดให้ถ้าผมทำได้นะโอเคครับผม ไปเริ่มดูวิธีการสร้างกันเลยครับผม มาดูอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมกันก่อนเลยครับผมอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับผมก็คือหนึ่งเลยครับบล็อกนะครับผมยังไงก็จะสร้างอะไรก็คือต้องมีบล็อกอะไรก็ได้แล้วแต่เลย นะครับผมแล้วก็ฟาร์มสาหร่ายก็ต้องมีสาหร่ายครับผม kelp hopper chain piston observer redstone แล้วก็ glass กระจกนะครับผม น้ำนะครับผมแล้วก็ slab นะฮะ โอเคครับผมมา เดี๋ยวทำไมเราไม่เอาของมาล่ะ มาเริ่มจากการวางบล็อกก่อนเลยครับผม นะครับผมก็วางไป8บล็อกนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8ครับผมความยาวคือ8บล็อกครับ แล้วก็ วางตรงนี้ทำเป็นมุมนะครับผม แล้วก็1แล้วก็ต่อยาวไปเลยทีนี้ไม่ต้องนับแล้วพอเรามีแบบ8บล็อกแหละอ่ะแล้วก็ต่อมาให้มันดูแบบ สวยงาม นะผมแล้วก็เอากล่องวางฮะแล้วก็ hopper เนี่ยวางไว้ตรงนี้นะครับต่อไป สร้างถูกป่าวะ ถูกแหละ <coughs> ถูกครับผมแล้วก็สูงขึ้นมาประมาณ ถ้าใครรีบอยากได้ผลผลิตไวๆเนี่ยก็แนะนำให้สูงสัก3บล็อก4บล็อกนะ <coughs> 4บล็อกนะครับผมแนะนำให้สูงสัก4บล็อกนะ แต่อันนี้ผมจะส่งไปขึ้นไปสัก 7-8 บล็อกแล้วกันเนาะ2 3 4 5 6 7 8ครับผมนะแล้วก็ต่อปิดไปเลยนะครับผม ปิดให้มันแบบไปปิดไปเลย เนี่ยยาวปิดไปเลยเดี๋ยวตัดมาอีกทีครับ โอเคครับผมลืมบอกไปนะว่าอย่าปิดหมดนะตรงนี้คือเหลือไว้ให้มันเป็นแบบกระจกเนาะ ใช่เหลือไว้ให้มันเป็นกระจกอ่ะ ปึ๊บอันนี้ก็ลงมานะครับผมส่วนตรงนี้ผมแนะนำให้เป็นไม่สลับก็เป็นบันไดนะครับผมบันไดก็ได้นะเดี๋ยวเนี่ยเอาบันได เนี่ย โอ้ยเดี๋ยววางแล้ว เนี่ยออกไป โอ้ยเนี่ยเพราะว่ามันจะเปิดได้ไงเนาะ ก็ได้เป็นตู้แบบนี้แล้วนะครับผมก็ ต่อไปนะครับผมพิสตันครับผมวางไว้ตรงนี้นะครับผม เว้นจากพื้นมา1บล็อกนะครับ พิสตันเนาะ วางให้มันแบบเนี่ยมาติดกับตรงขอบนี้เลย นะครับผม โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมทำเป็น โอเค หลังจากนั้นครับผม observer นะฮะผมให้ ขุดตรงนี้ครับผมเนี่ย บล็อกที่2นับจากข้างบนเนาะขุดจนถึงแบบที่เราวางพิสตันไว้นะครับไม่ต้องขุดหมดนะ แล้วก็ observer เนี่ยให้เอาไอ้ตูดแดงๆเนี่ยหันออกมานะฮะ เดี๋ยว นะผมวางไปเลยให้ตูดแดงๆหันออกมา ต่อไปผมเอาบล็อกนะครับผมวางไว้ข้างล่าง observer แบบนี้นะไม่ใช่เด้ ไม่ใช่วางไว้บนนี้นะครับไม่ใช่นะครับให้วางไว้ข้างล่างแบบนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกันครับผม เอ้าแปลก ผมว่ามันแปลกๆ โคตรแปลกอะ ถ้ามีเสียงรบกวนประการใดต้องขออภัยด้วยด้วยครับผม ต่อไปครับผมให้ต่อมาเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะให้ต่อบล็อกมาเป็นขั้นบันไดแบบนี้ เริ่มจากข้างบนดีกว่าผมจะได้อันนั้น ถูกเนาะ เริ่มจากข้างบนดีกว่า นี่ครับผมต่อให้มันต่อลงมาเป็นขั้นบันไดนะครับผม เพื่อที่เราจะต่อวงจรนั่นเอง โอเค เดี๋ยวอยาก เนี่ยได้แบบนี้แล้วเราก็เอา redstone นะครับผมแปะไปเลย แล้วก็ยาลงมา ข้างล่างตรงนี้ด้วยฮะ หลังจากนั้นเราพอเราได้วงจรแบบนี้แล้วเราก็ลองไป test ดูครับผม ก็คือเอาบล็อกมาวางไว้ตรงนี้ เนี่ยมันจะดันหมดหรือเปล่า โอเคหมด ต่อไปครับผม กระจกครับผมปิดไปก่อนเลย จะเป็นกระจกแผ่นก็ได้นะได้เหมือนกันนะ แต่ผมเอาเป็นกระจกบล็อกละกันเนาะ ถ้าใครมีทรัพยากรน้อยก็ทำเป็นกระจกแผ่นไปครับผม นี่ผมตื่นเช้ามาทำคลิปให้ทุกคนเลยเนี่ยมันก็ยังแบบเล่นไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ อันนี้ผมจะเหลือไว้แล้วกันเอาแล้วผมลืมอีกอย่างก็คือป้ายด้วยนะครับต้องมีด้วยนะ ป้าย เนี่ยครับผมป้ายเนี่ย เราได้แบบนี้แล้วครับต่อไปครับผมเอาป้ายนะครับผมมา แปะไว้ รอบๆตรงนี้เลย เอา <coughs> แปะยาวขึ้นมาตรงไหนนะครับผม สุดเลยก็ได้นะแล้วแต่เลย เอ๊ะ แล้วแต่ไม่ได้ดิ ให้มาอยู่เสมอกับไอ้นะบล็อกอันนี้นะครับ ต่อไปนะครับผม ผมว่าเอาให้สุดเลยดีกว่า เอาให้สุดเลย เอาให้สุดเลย แนะนำให้สุดเลย ต่อไปครับผม เอาบล็อกนะครับมา อุ๊ย มาปิดตรง observer ให้หมดก่อนนะครับผม กั้นไปเลย เพราะว่าเราจะทำการวางน้ำฮะ น้ำข้างบนก็คือ จะให้มันวางไปบล็อกเดียวนะทุกคน ปึ๊บ เนี่ย ได้แหละ น้ำมันก็จะไหลแบบนี้เลยนะครับผม โอเค ต่อไปก็ทำให้ น้ำในนี้เป็นบล็อกเต็มนะครับผม ก็คือในโหมดเอาชีวิตรอดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะทำยากอยู่เนาะ ก็แนะนำให้เป็น Kelp นะ ผมใช้สาหร่ายในการทำให้น้ำมันเต็มนะครับผม ก็คือเนี่ยเราวางเนี่ย แล้วก็วางขึ้นมาเลย ขึ้นมา เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ผมลืมปิดบล็อกเหรอ นะผมวางขึ้นมาถึงไหน เอาถึงแค่ observer นะผมอยากให้มันขึ้นสุดจนถึงบล็อกที่เราเอาน้ำวางนะฮะ เพราะว่าอะไร ก็คือ มันจะกลายเป็นน้ำเต็มทั้งหมดแล้วทีนี้มันจะน้ำเต็มทั้งตัวแล้วมันจะ ยากเลยครับผมนะวางมาเลย ช้าหน่อยแต่ก็ อร่อยแน่ครับผมบอกเลย เนี่ยมันจะเป็นบล็อกเต็มทั้งหมดเลยนะน้ำ เป็นบล็อกเต็มให้หมดก่อนนะครับผม ช้าถึงจะช้าแต่มันก็ชัวร์ อันนี้ยังไม่ได้วาง โอเค ทีนี้ก็เป็นบล็อกเต็มหมดแล้ว แล้วทีนี้ก็รอ นะครับผม ส่วนตรงนี้ใครจะเอากระจกมาปิดก็ได้นะ กระจกมันก็ปิดได้ ถ้ามีเสียงรบกวนประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม เนี่ยกระจกปิดไปแบบนี้ แค่นี้เลยนะครับผมนี่ อันนี้มันก็จะค่อยๆลอยขึ้นมาเนาะ สลายที่มันนั่นน่ะ เนี่ย มันก็จะลอยขึ้นไปบนผิวน้ำปุ๊บ แล้วมันก็จะไหลมาลงตรงนั้น แล้วมันก็จะอยู่ในนี้ นะครับผม เนาะ ก็ค่อยๆโตไป ต่อไปนะครับผม สแลบฮะ มาปิดไว้ด้านบนครับผม เอาเป็นบล็อกอะไรก็ได้ที่ไม่ให้ monster มันเกิดอะ แค่นั้นแหละ <laughs> ปิดไว้ด้านบนฮะ นี่ครับผมเนี่ยดันมาแล้ว อย่างไวเลย ปิดปิดปิดไม่ให้สาหร่ายมันแบบ กระโดดออกมาด้วยเนาะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับฟาร์ม สาหร่ายอัตโนมัตินะครับผม ก็แค่นี้เลยครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมถ้าอยากให้ทำอะไรก็ลองขอมาดูครับผมถ้าผมทำได้ผมจะทำให้นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ See you next time goodbye.